สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่าน วันนี้ผมช่างไวนครพนมมีงานยิงหนู มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นงานหน้าไม้เนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นด้าม Air Arm เนาะที่ลูกค้าสั่งเอาไว้ ก็อยากให้รีวิวให้ชมก่อนที่จะส่งไปเนาะ ตอนนี้รอหูกวินนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม้ก็มีรอยตะปูหน่อย นะครับ มันก็มีรอยแตก แต่ผมก็อุดไปละ เดี๋ยวดูอีกฝั่ง ฝั่งนี้จะรอยแตก มีรอยแตกนะ ก็สไตล์ไม้เก่าแล้วเนาะ มันห้ามกันไม่ได้ ฝุ่นเกาะหน่อยนะครับ พอดีผมวางไว้ที่ทำงานเนาะ นะครับ มันก็ไม่ได้โบครับ พอผมอุดไปแล้ว ผมขัดขี้มันนี่แหละ ก็ดูรวมๆ ประมาณนี้เนาะ เพราะตัวนี้ผมลดราคาให้พี่แกสองร้อย เพราะไม้แตก จะทิ้งไม้ก็เสียดายครับ สีไม้มันสวย ก็เลยทำแล้วก็ลดราคาให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นงานยกยิงครับ ใส่รางมิเนียม สองคูณสองเซน จับได้ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นงานขัดหยาบไว้แล้ว จับกระชับมือมากครับ ปั้ง แต่ว่าตัวนี้ผมจะทำไว้หนาหน่อยเนาะ สไตล์งานผมผมจะเน้นไม้หนาเอาไว้ ถ้าบางเกินไปมันกิ๊บมือมันไม่สวยครับ มันจะเป็นไม้กระดานนะครับ บางๆแบนๆยังไงไม่รู้ มันไม่กลม เนาะ มันจะไม่กลมไม่สวย มันจะแบบแบนๆเข้ามาอีกครับ แบนแบบเนี้ย มันก็ไม่สวยอ่ะ ผมก็เลยทำหนาเอาไว้ แล้วก็เรียวปลาย แล้วก็ด้ามตัวเนี้ยจะได้หนักด้วย มันจะได้สมดุลกับถ่วงถ่วงปลายปลายรางมันเอาไว้ นี่ครับ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ ด้ามนี้ผมว่าจะให้ลูกค้าไปในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะด้ามมันมีตำหนิเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตำหนินะครับเนี่ย เนี่ยครับ แต่ผมอุดไปละ เนี่ยครับ เป็นรอยไม้แตกครับ แต่ว่าไม่หักแน่นอนครับ เนี่ยครับ เป็นรอยแมงเนาะ ตรงนี้หน่อยนึง แต่ดูเผินๆแล้วก็ไม่เห็นตำหนิหรอกครับ ถ้าเคลือบเงาก็ยิ่งแล้วไปใหญ่เลย เพราะมันเป็นรอยแมง โอเคครับ ล่อง สองเซนนะครับ ลึกหนึ่งเซน เพราะว่าจะให้รางโผล่ขึ้นมาหนึ่งเซน ขาไกลแปดเซนจะพอดีกับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าใส่ไกลแปดเซนแล้วก็รางสองเซน เพราะว่าวัดไว้แล้ว คำนวณไว้แล้วนะ ถ้าอาจจะห่างจากช่วงพื้นนี้ก็นิดหน่อยครับ ดัดขาไกลใส่เอาได้ แล้วก็ งานตัวนี้ก็จะเป็นงานของพี่อะไรเนาะจำไม่ได้ สั่งมาเมื่อวานนะครับ เป็นงานยิงปลาเนาะเขาอยากได้แบบสั้นๆ เอาไปเก็บไว้ในรถเขาบอก จะเอาติดรถไปไหนมาไหนด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมารีวิวให้ชมก่อนที่จะส่งงานจริงเนาะ ตัวนี้ก็เป็นรอยแมงนะครับ ได้แจ้งพี่เขาไปแล้วแหละ นะครับ เป็นไม้ประดู่เหมือนกันครับ ทั้งชุดนี้เป็นไม้ประดู่ ตัวนี้ยังไม่ได้เคลือบเงาเนาะ ก็ จับซ้ายขวาเหมือนกัน รูปทรงตัวนี้จะแตกต่างกับตัวนั้นก็ตรงท้องมันนะครับ ตัวนี้จะเว้าแบบแอนๆนี้ ตัวนั้นจะเว้าขึ้นมา ให้ดูทรงกิ๊บมือเนาะ เนี่ยครับ ชอบแบบไหนก็ ก็ว่ากันมา นี่ครับ ด้านนี้ก็สวยครับ ตรงนี้ตาไม้เด้อ ตรงนี้ไม่ใช่แมงนะ เป็นตาไม้ครับ แต่ว่า เป็นรอยเปลือกหน่อย ก็ประมาณนี้เนาะ ตำหนิก็ ก็บอกว่าตำหนิครับ ก็รีวิวให้ชม แต่ก็ถ่ายรูปให้พี่เขาดูแล้วนะครับ ก็โอเค โอเค ไม่โอเค ไม่รู้แล้วครับ ตังก็ได้แล้ว <laughs> นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งเมตรเนาะ จับได้ซ้ายขวา นี่ ตัวนี้ใส่ไกเหล็กไปเนาะ พี่แกกลัวไม่เป๊ะ เพราะพี่แกมีไกอยู่ แต่ผมบอกว่ากลัวมันไม่เป๊ะ เพราะว่าถ้าใส่ขาแปดเซนอะ ตรงนี้มันก็จะหย่อนลงมานี่อีก มันก็จะดูตรงนี้มันดูอ้วนๆไป มือก็ต้องทำขยับลงมาอีก มันก็เลยผมว่าไม่สวย ส่งยกยิง ถ้าไม่ ถ้าแบบชิ้นเดียว แบบไม่เสริมรางแบบนี้ แนะนำเป็นให้ใส่ไกขาสั้นดีกว่านะครับ ถ้าไกขายาวต้องแบบเสริมรางขึ้นไปอีก แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงมันแล้วครับ เจ้าของเขารับปีหน้านู่น ของตาแดงวิกเตอร์นะครับ เป็นไม้สักเนาะ รอ ไม่รู้รออะไร เงินก็ใช้หมดแล้วครับ แล้วก็ ฝากผลงานสแตนเลสครับ ขาจับท่อสแตนเลส ตัวนี้ก็ไปแล้วชุดหนึ่งครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ ลูกค้าขอมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ไก่แล้วก็ขาจับท่อจะมีท่อด้วยนะครับ แต่ไม่มีปีกไปให้ แล้วก็มีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งก็สั่ง ขาจับท่อมาเนาะ สนใจก็สอบถามมาได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพร้อมท่อครับ ค่าส่งต่างหากนะครับ ดัดยากครับ งานมือนะครับ เป็นใช้ อะไรแม่แรงหนีบแล้วก็ ใช้ค้อนดัดเอา มือแตกเลยครับเนี่ยเห็นไหม ดัดเมื่อวานได้แปดตัวเอง มือแตกมือพองกันไปเลยครับ นี่ก็บีบนะครับ บีบนิดนึง เราจะใส่ท่อปล่อยก็ดึงดึงครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ สำหรับงานวันนี้ก็มีไม้ชมเท่านี้ครับ มีงานยิงหนูงานด้าม งานอะไรอีกเยอะแยะเลยครับ ช่วงนี้งานก็เริ่มเข้ามากันแบบ แบบก็พอสมควรครับช่วงนี้ ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวคิวจะแน่นไปมากกว่านี้เนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเข้ามาชมกันทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งนาน สำหรับวันนี้ก็จากไปก่อนครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ